นี่ใช่ไหมเพื่อนที่พวกเรา นี่จะเป็นเมืองที่พวกเรามาตั้งใจกันมากันใช่ไหมเนี่ย
อืม
เพราะไอ้เมืองนั้นคนแทบไม่มีเลยนะ
เออ
คนโคตรน้อย
ใช่น้อยมาก
ดูดิโหคนเต็มตลาดเลย ถ้าจะเยอะขนาดนี้แหละนะ
โหนายขับเรืออะไรเนี่ยกระตกชะมัดเลย
เอาเรือจะไม่ให้ฉันขับหรอเพื่อน
ฉันลงไม่ได้
ออกมาเร็ว ลง ได้ละ
เราจะว่ายน้ำไป
มาพวกเรานี่ไงถึงแล้วเนี่ย อุ้ยโคตรใหญ่อะดูดิ คือฉันดูดิโห
โอ้ สวัสดีป้า
ไปเรียกเขาว่าป้าเลยเหรอ เดี๋ยว
นี่ใครเหรอลุงขายผลไม้
ไหนอะ
นี่ไง
ว้าวขอคุยกับลุงหน่อย จะเอาอะไร ก็จะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะตบแม่งเลย
นี่ฉันต้องไปหาบ้านก่อนนะ
คือฉันจำได้ว่า นายซื้อไว้แล้วนี่แต่ว่าไม่ได้มาฝั่งนะนายต้องขึ้นสะพานไปอ่ะเอา
ฉันจำได้ว่าฉัน
ฉันจำได้ว่าฉันซื้อร้านไว้แล้วอ่ะ
ก็ นั่นไงฉันเจอแล้ว
นายเคยบอกกับฉันว่านายซื้อร้านแมคโดนัลด์ไว้เหรอ
ใช่
โอ้โหโคตรหรูอ่ะ แต่ฉัน
นายเดี๋ยวฉันเดินมามั่ว
ไม่แค่คนขายเนื้อเองอ่ะ
ๆ
ฉันเงินไม่พอจ้ะ น่าเสียดายมากเลย
ฮะ ฮะ ใครอะ
อะไรหรอ
ใครเหรอ
ไหนหรอเดี๋ยวฉัน
ช้าง
ช่าง เขาคือช่าง มันคือช่าง
สวัสดีช่าง
เขาคือช่างอ่ะ
นี่เหรอบ้านฉันเนี่ย
เขาบอกใช่เขาเป็นคนสร้างบ้านให้พวกเราเองอ่ะ
นึกว่าช้างฉันอ่านไม่ค่อยออกอ่ะ
เอ้า โอ้โห
โอ้โห
เป็นคน
อีกนี่
นายเป็นคนไทยวะเนี่ย
ฉันน่ะเป็นคนญี่ปุ่นแต่ฉันเกิดในเมืองไทยไง
จริงเด็ก ใช่ไหมช่าง ขอคุยกับช่างหน่อย
โห ฉันก็ซื้อรถไว้นะ
มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะ
ฉันซื้อรถไว้เป็นสีแดง
แล้วโอ้โหนายดุมากเลย แต่บ้านฉัน อันนี้คือบ้านใครวะนี่ไม่ใช่บ้านฉัน บ้านฉันอยู่นี่ นี่มีสองชั้นด้วยอ่ะสุดยอด
ฉันก็มีสองชั้นเหมือนกัน
แต่บ้านฉันมันเล็กมากเลยอ่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันชอบ
โหฉันไปยังสีชมพูด้วยดีนะฉันเป็นเนสโกะฉันก็ชอบสีชมพู
จริงเหรอ
เออฉันชอบเนสโกะฉันก็ต้องชอบสีชมพู
บางครั้งฉันก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะ เดี๋ยวฉันขอ
มีตู้ไปรษณีย์ด้วย โหฉันไม่ได้สั่ง
ฉันจะขับเข้าไปในเมืองก่อน
ฉันไม่ได้สั่งตู้ไปรษณีย์
เขาทำให้อยู่แล้วแหละนะถ้าไม่มีตู้ไปรษณีย์ก็จะมีตรงนี้เป็นหมู่บ้าน ว้า ยอดไปเลยระวังขับตกน้ำด้วยนะ ทางมันแคบมาก แล้วรถมันก็ขับยากด้วย
โอ้ฉันเปิดใจรถฉัน
ว้าวว้าวว้าว
โอ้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 โห
อุ้ยเจ็บ
ฉัน
รถตก
รถ ฉันขับเร็วจริงๆ
นี่ปัก ชน
ดีนะฉัน แบบใส่น้ำมันแล้ว
เหรอ
โอ้โหเผลอไปหยิบแล้ว
เอ้าเจ๊ เพื่อน
นะ
ผมเผลอฉันเผลอขับเข้าชนคนขายถ่านอะ
อ้าว
<laughs> แต่เขาไม่ตายนะเพราะมันเฉี่ยวไปนิดเดียวเอง
หมา เจ้าหมา
จริงเหรอ บ้านนายไม่จัด
ฉันกลัว
เขาไม่ทำลายนายหรอก
ฉันติด มันยิงฉัน
ไม่ไงเพราะมัน เฮ้ยฉันเข้าห้างดีกว่าเข้าห้างอะ ขับรถเข้าห้างอย่างนี้เลยเหรอสุดยอด ดูเหมือนว่าห้างจะไม่เปิดไฟด้วยนะ
ฉันต้องขึ้นสะพานไปอีกแล้วใช่ไหม
ห้างมันมืดมากเลยอะเพื่อน สงสัยห้างยังจะทำไม่เสร็จมั้งเห็นไหม
เมื่อกี้ฉันเห็นหมา ฉันตาแดงด้วย
ฉัน
ไหน
จะเข้าโรงพยาบาล จะไปดูว่าโรงพยาบาลมีอะไรไหมอะนะ
มีโรงพยาบาลด้วยเหรอนาย
เนี่ยมาสิเนี่ยโรงพยาบาลโคตรใหญ่เลย
ฉันเข้าไม่ได้อะจริงๆใช่ไหม ฉันอะมาอย่างนี้ก็ได้ นายฉันดูช่องหนึ่งอะเก๋ไก๋อะกับพี่
สุดจะ
เอิมสไปอะเขาเลิกกันแล้วนะ
ใครวะฉันรู้จัก
พี่เก๋ไก๋กับพี่ไป
ช่วยด้วยฉันติด
ชื่อใคร
ฉันไม่รู้จัก ไอดู
นายไม่รู้จักก็ว่าแล้ว
ฉันไม่รู้จักจริงๆปะ
นาย ห้างไม่เปิด
อะไร ใช่ห้างเขาปิดไฟ
เฮ้ยห้างเปิดนาย
โอ้ยเจ็บ แล้วนายอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่หน้าห้าง
เหรอ นายนี่ห้าวมากเลย
ห้างทำไม
นายไปไหนแล้วอะ
เนี่ย
อันนี้ฉันขับรถหนีไปหมดแล้ว
ฉันอยู่
โอ้โห นั่นใช่ห้างเหรอ อันเนี้ยห้าง นี่สถานีตำรวจ ใช่ไหม ว้าว เจอร้านอะไร
อยาก มี เธออีกสักครั้งหมด
นี่ร้านอะไรอะ สุดโคตรสุดยอด
สุดยอด
ยำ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 
นี่สถานีตำรวจหรือเปล่า
เค้กอร่อยมาก ยำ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 
นี่ที่ไหนเหรอนี่ที่ไหนอะสถานีตำรวจเหรอ
ไม่รู้อ่ะ อันนั้นฉันจะรู้ไหมล่ะพวกเราก็เพิ่งมาพร้อมกันไม่ใช่เหรอ ติดประตู
นายเป็นคนขับเพราะฉันขับไม่เป็น
อะไร
นี่โรงพยาบาลฉันมาโรงพยาบาล
ฉันมีแค่รถกระบะเองจะทำอะไรได้ รถกระบะขับช้าจะตายไม่ได้แรงขนาดนั้นปะ โอ้โหโคตรหรูเลยเพื่อนแถวเนี้ย เนี่ยแถวบ้าน
เฮ้ยนายรถนาย
เจอไหม
หนีเหรอ
คือฉันขับมาทัวร์บ้านคนอื่นนะดิ ว้าว
เฮ้ยนาย
สุดยอด
เฮ้ย ทำไมที่นี่มันมีวัวอะไรอย่างนี้ด้วยฉันได้เลี้ยงวัวนี่คือร้านแมคโดนัลด์ของ
แล้วถามมาฉันจะรู้ไหมล่ะฉันก็เพิ่งจะมาพร้อมกันนะ
ใหญ่
ฉันขอขับรถเต้นก่อนนะลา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  ยอด โหวิวโคตรสวยแถวนี้นะ สุดยอดไปเลยเพื่อนนะเพื่อน ชื้อ แถวนี้ไม่มีอะไรนี่นา
เลย
ขับรถมา อะไร นายก็เดินเองสิ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเลยนะเพื่อน
นายคือร้ายมาก
อันนี้มันน่าจะเหมือนเป็นเซลล์น่าจะเป็นบิ๊กซีอะนะเพื่อน
รอด้วย
ฉันคิดว่ามันคือบิ๊กซีอะเพื่อน มันคือบิ๊กซี ฉันว่ามันคือบิ๊กซีอะเพื่อน เฮ้ย อย่าขึ้นรถ ได้
เฮ้ยฉันไม่ขึ้นแล้วฉันลงแล้ว ไม่
แป๊บนึงอะ ไปแล้วจ้าวี ฉันไม่ยอมง่ายๆหรอกนะเพื่อนนะ ฉันขับรถกลับบ้านนะเพื่อนนะ
ฉันกลับด้วย
ไม่ต้องหรอก
สปา
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
เขาเลิกกันเหรอ
ว้าวรถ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  ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยมีโรงเรียนด้วยนาย
ใช่ฉันเห็นแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ฉันกำลังจะขับรถตกน้ำ ชวบขับรถก่อน ฉันไม่ได้ขับเก่งอะ แล้วนายอะขับเก่งไหมล่ะ ขึ้นโคตรยาก
ใช่
อ้าวแล้วนายจอดรถไว้อย่างนี้เหรอไม่กลัวขโมยเหรอ ไม่กลัวคนขโมยรถเลย นั่นน่ะรถนายอะ
บ้าน
ไม่ต้องอะ
ฉันไม่ได้จะขึ้นรถนาย
ก็นายชอบทีพีนี่นะ I don't TP ฉันไม่ชอบ TP นี่นะ ฉันลงน้ำก่อน
โหอะไร นี่เหรอ
ว้าว ฉันขับเรือเล่นก่อน
นาย
อะไร
จะปัดเหนื่อย
ขับเรือเล่นดีกว่า เดี๋ยวไก่แยกร่างได้ สุดยอดเมื่อกี้ฉันเห็นไก่ตัวหนึ่งอะใช่ไหมมันยืนอยู่ตัวเดียวใช่ไหม
ฮะ มีไก่ตัวหนึ่ง
มันมีไก่ตัวหนึ่งอะนั่งมันมีไก่ตัวหนึ่งอะยืนอยู่เฉยๆใช่ไหมแล้วพออยู่ดีๆพอฉันหันมาปุ๊บมันออกมาสี่ตัวเลยอะ เอ้ยออกมาสามตัว
3 หรือ 4
ออกมาอีกสี่ออกมาอีกสองตัวตอนแรกมันมีหนึ่งตัวเพิ่มออกมาอีกสองตัวก็กลายเป็นสามตัว เฮ้
นี่คือรถฉัน
ว้าวฉันขับเรือโคตรแรงเลยว่ะ
<laughs>
มี
เฮ้ยฉันต้องดูรถก่อน
ระวังนายโดนขโมยรถด้วยนะแถวนี้ขโมยเยอะอะเขาช่าง ป้าเขาบอกมา
ให้ทายฉันอยู่ไหน
นายน่าจะอยู่บนรถมั้ง
นายรู้ได้ไง
ก็ฉันรู้อ่ะดิฉันฉลาดนะ ฉันจะไปที่
นายฉันไม่มองไม่เห็นทางฉันต้องปรับมุมมองฉันปรับแล้วนะ
นั่นก็ปรับไปสิ
ฉันปรับไม่เป็นอ่ะ
จะไปเล่นสวนน้ำมาทำไมอ่ะ
นายปรับให้หน่อย
โอ้ย ฉลาดจ้ะเพราะคุณน้อย อ๋อ
กลับมาให้ฉัน ดูตูดเขา หัวเขาไม่
ขุด ลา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 ไม่ใช่รูปคอมอ่ะรูปคอม
กด นี้ ดูคำ นี้
อ่ะ
แน่นอนแล้วก็
แล้วก็กดตรงนี้กดตรงนี้ มันก็จะทำการปรับ
ใช่เลย กลับมาให้ฉัน ทำไมแถวๆนี้ต้นไม้มันเยอะจริง
ไม่รู้อ่ะ เพื่อน
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วฉันจะตายแล้วเนี่ย
เหรอ อะไรอ่ะโอ้ย
หัวเขา
สุดยอด
แล้วหัวเขา
เอาไปดิเพื่อน
นาย
อ่ะ
เปลี่ยนที่กัน ฉันขับไม่ได้
น้ำ มันหมดเหรอ โอ้
แล้วมันหมดแล้ว
ฉันเติมให้แล้วอ่ะ
นายเปลี่ยนที่กัน
นะเอานะเขาไม่เป็นเหรอ เขาไม่เป็นเหรอ
ขับไม่เป็นขับไม่เป็น
เอา
นายรอด้วยดิรถฉัน
มายัง โอ้แรงจริงแรงจริง
เฮ้ยระวัง
ว้าวว้าวเห็นไหม นายพาฉันตกน้ำ
นาย
ฉันจะขึ้นได้แล้ว
รอฉันด้วยสิฉันนะไม่งั้นฉันจะ
นายคือนายทำฉันดิฟตกน้ำเหมือนกัน ฉันสายดิฟแค่ไหนก็รู้ต่อให้ฉันจะมีแค่รถกระบะฉันก็ขับซิ่ง วู
ระวังร้ถฉันตี
ปักปัก
ตาย
โอ้โหปัก
มา
ชนป้าชนป้า
นี่
ว้าอุ้ยอุ้ยชนชนชนหมดเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังปัก
มา
ชนหมด
นาย นายบอกว่านายสายซิ่ง
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันซิ่ง ซิ่งจริง เอ้ย เอ้ยดิฟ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 รถดิฟรถแหกเลย ดิฟแหกอะจังหวะเนี้ย เผื่อหน้าเผื่อหน้าเผื่อเตรียมตัวจ่ายค่ารถได้เลยปัก โอ้ยเจ็บ ทำไมฉันชอบขับรถชน แป๊บนึงนะฉันขอแต่งตัว ฉันเข้าเมนูไหนนะ สุดจัด ดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เราสามารถย้ายมาอยู่ได้ด้วยนะแต่ว่ามันแพง ฉันไม่เอา ฉันขับให้ เวอะ เหมือนไหนบอกว่าจะเว่นไงวะ
อะไร
ไม่ฉันขับเหรอ
ให้แต่ฉันออกก่อน
กดออกจากรถไงกดกระโดด
เอา
กดย่อสิ
ฉันลืม
ขึ้นยังวะ
คือแล้ว
เพื่อนไปเปิดประตูให้หน่อย ไปเปิดประตูให้หน่อย <laughs> ประตูมันเปิดอ้าว
นายระวังนะ
เออฉันเห็นแล้วล่ะเอ้ามันปิดประตู
เดี๋ยวนายไม่เอาเดี๋ยวนายไม่รอ
ฉันรอ
ไม่เชื่อ
เร็วๆ เปิด รถนายจะพังละ นายจะทำรถพังได้ยังไง เอียด เอียด เอียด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 
โอ้ย
อะ
มาเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ออกมา เข้ามาค่ะ
เดิน แวบแวบ
โอ้ย
ฮะ
ฉันจะไปนะ
นายจะไปสั่ง เพื่อน รถกระโดดได้ด้วยสุดยอด <laughs> ว้าวคนเต็มเลยนะ
ได้ เธอฉันต้อง
ลุงทำรถพังทำไม ผมเกลียดลุง
ลุง
ผมเกลียดลุง
ทำรถ
ผมจะฆ่าลุง ผมเกลียดลุงลุงทำรถเพื่อนผมพังเห็นไหม สมควรแล้วนะเชื่อผม ใครที่กล้าทำรถเพื่อนผมผมจะฆ่าทิ้ง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นรถฉันก็ได้นะ
โอเค
หรือว่าเราจะขี่ม้ากันดีอะ
ขึ้นรถมานั่นแหละดีที่สุด
ได้แต่ตอนนี้ฉันขอ ไปเดี๋ยวตามฉันมา นิดนึงนะฉันขอเก็บของแป๊บนึง ขอเก็บของในกระเป๋าก่อน เชิบเชิบเชิบเชิ
อุ้ยขอโทษแบบตี
บ ฉันเก็บของลงกระเป๋าก่อนนะ โอเค เยี่ยมยอดไปเดินกลับ อยู่ดีๆรถก็พังแต่หน้าแต่ตาพวกเราเลยเราหน้าเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปซื้อใหม่ก็ได้นี่เพื่อน
ลุงเขาทำ
ฉันฆ่าลุงทิ้งเรียบร้อย
อะไร แป๊บนึงนะพ่อฉันมาเคาะหัวฉันได้ไงในชีวิตจริง
เฮ้ย ขยับไป แต่ฉันขอไปขายเนื้อก่อนได้ไหมอ่ะ
โอเค
ขายเนื้อเอาเงินไปชดใช้รถให้นายที่ฉันขับรถชนตึก จนเละไปหมดเลยอะ
ไม่เป็นไรเพราะลุงนั่นแหละ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขอไป ขายของก่อนนะ
บ้านนายสีอะไร บ้านนายสีอะไร
แป๊บนึงทำไมอ่ะฉันยังขี้เกียจ
บ้านนายสีเขียว
ไม่รู้อ่ะนะ
เอ้
ฉันขอหา
ย รถกูไม่เอาไม่เอาไม่เอานะคะ ไม่เอา
ร้านตัวเองก่อนนะ
โอเค
หาร้านตัวเองไม่เจอ
ฉันจุดร้านที่
วัดเจอแมว เราใช่ร้านนี้ไหม ไม่ใช่แต่คุณมาในร้านนี้ ทำไม หรอ หาอย่า มา อี
ฮ่าตีไม่ได้
ก็เลยนั่งใช่ปะใช่ร้านนี้ใช่ไหม ใช่ไหมร้านขายเนื้อ อันนี้มันร้านขายปลา นี่ไงร้านขายเนื้อร้านสีแดง ขายเนื้อครับขายเนื้อ ไม่
ฉันไปขายแบ็คโนโน่ก่อนนะ
ต้องมา
ยังไงรีบขับรถมารับฉัน
ร้านอยู่นู่นน่ะ
นายรีบขับรถมารับฉันด้วยนะ
เออก็ได้ ใช่ไหมเจ้าแกะ
5 โมงรีบมารับนะ
ก็ได้
5 โมง 5 โมงอย่าลืมผิดสัญญา
เออฉันไม่ผิดสัญญาเหมือนกันนะแล้วไอ้ขี้แตก
ลูกน้องหายไปไหนหมด
ลูกน้องก็นั่งอยู่แบบ นั่นไม่ใช่ร้านนายนะเพื่อน <laughs> น่าเสียเราใช่ไหมเพื่อนนะ
นะร้านฉัน
ฉันก็เดินเอารัวเผื่อมีนะหน้าเพื่อนนะ ฉันก็ไม่รู้หรอก
เพราะว่า
หาเด้ ฉันเจอเรือสปีดโบ๊ทด้วยอ่ะ
ร้าน
แถมมีน้ำให้เล่นด้วยฮะแถวนี้ หาบ้านก่อน วิ่งเล่นลืมหาบ้านเลย ใช่ไหมเจ้าวัว มันไป ลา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 ฮะ เฮ้ยนำมาตรงนี้ตอนไหนวะ
ฉันทีพีมาไง
มีใครปะเพื่อนเหรอ
นี่ร้านใครเหรอ
เพื่อนเหรอเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
นี่ร้านใครเหรอ
เพื่อนเหรอ อันนี้ไม่ใช่ร้านอันนี้เป็นบ้านเพื่อนฉัน แต่ฉันไม่รู้ว่าเขาคือใครเหมือนกัน ฉันขอเข้าบ้านก่อน คือเลือดฉันเลือดเยอะมากเลยล่ะนะเพื่อนนะ รถฉันพังยากอะนะ
นายรอฉันด้วย
ลาลา ลาลา
เฮ้ย
ลาลาลา
นายไปส่งฉันหน่อยนาย
ลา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 
นาย
อะไร
ไปส่งฉันหน่อย เฮ้
แล้วฉันกระโดดได้ด้วยเหรอสุดจัด
นายไปส่งฉันหน่อย
ใหญ่
ไปส่งฉันหน่อย
ทำไมอ่ะ
จะปีนไหน
อุ้ยเอาดิมาต่อยกันสัก หมัดหนึ่งไหม สักหมัดหนึ่งไหมออกมา แก ออกมา ออกมา ออก จากรถเดี๋ยวนี้
ก็ฉันไม่ส่งฉันนะ
ลบ แป๊บนึง ไม่ ก็เดินตามรถฉันมาสิ โอ๊ย
ก็รู้ ว่าใครเร็วกว่ากัน
นายก็วิ่งเข้าบ้านไปดิวะ นายก็อย่าตามฉันมาดิ ฉันก็แค่จะ
นาย ก็ส่งฉันมาหน่อยได้ไหม
ไม่ฉันจะขับหนีนาย
เดี๋ยวก็ ให้เลย
ฉันจะเอาโอพีนายออกแห่นะ แป๊บนึง ลง
ฉันรู้ว่านายจะทำอะไรไม่งั้นฉันออกนะ
ก็นายลุกก่อน
ก็นายเดี๋ยวนายขับหนี
ลุกไหม
นายเดี๋ยวนายขับหนี
ไม่งั้นฉันจะไม่ขับไปไหนเด็ดขาดฉันจะอยู่เฉยๆ
ฉันจะเปลี่ยนเป็นคานาโอะนะ
ฮะ
ฉันจะเปลี่ยนเป็นคานาโอะนะ
ก็ส่ง ก็เปลี่ยนไปแค่ฉันไม่ได้กว่า
ฉันเปลี่ยนได้เดี๋ยวฉันเปลี่ยนก่อน ฉันจะเปลี่ยนเป็นคานา เฮ้ย ภาษาให้เฟ ทับทิม
<laughs> ฉันจะฆ่านายฉันบอกแล้วว่าอย่าขึ้นมาบนรถฉัน นายก็อย่าซ่าดิครับ ฉันจะขับรถเล่น
เราก็รู้ว่าใครเป็น
ฉันปิดโอพีนายแล้ว
ฉันจะไม่เล่นกับนายตลอดไป
<laughs> ใช่ทำไมหรอ
ทำไมทำไม
ขับรถเข้าโรงพยาบาล จบแล้ว